Baby เธอไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง Baby เธอไม่ต้องห่วงฉันเธออยู่กับเขาเธอไม่ต้องห่วงฉัน Baby เธอไปได้เลยเธอไม่ต้องห่วงฉันวันไหนที่แฟนได้เผลอแล้วค่อยมาเจอกันนั่งอยู่ในเบนซ์ฉันไม่ต้องห่วงเลยฉันอยู่กับแกเธออย่ามาคิดถึงฉันเติมมาเต็มตอนนี้กำลังตึงตอนนี้กำลังดึงเอามาอีกม้วนหนึ่ง เธอบอกกับฉันอยู่กับฉันมันไม่ดีตอนที่มาหาเธอให้ฉันทำฟรีๆน้ำอยู่ในแก้วจริงๆแล้วมันไม่ clean เพราะชีวิตกูไม่ได้มีมืออยู่ใน scene นะเพราะว่าที่จริงแล้วฉันไม่ได้รักเธอแต่เอาจริงๆนะแค่อยากจะได้เธอแต่มันก็ดีนะมาหาถึงที่เลยเธอมันไม่ดีเลยแต่เธอไม่รู้เลยมันไม่ดีหรอกเธออย่ามาโกหกอย่าทำเป็นโคศกเดี๋ยวเธอจะโดนฉันให้เธอไปหมดไม่ต้องเอาคืนหรอกอย่าเลยเธอเจอก่อนเธอยังไม่มีบทเธอบอกกับฉันว่าฉันจะรักใครเป็นในคนที่ให้มันนั้นนั้นเขาเป็นแค่เด็กเองและถ้าเธอจะเข้ามาหาแล้ววันที่เธอไม่เป็นเมนที่ฉันพูดออกไปเมื่อกี้ฉันก็แค่พูดเล่นๆช่วงแรกๆก็อาจจะคิดถึงเธอบ้างแต่ว่าน้องคนใหม่คนนี้ของผมน่ารักกว่าเธอมากยังใช้ชีวิตทุกวันให้คิดว่ามันจะคุ้มค่ากลัววันพรุ่งนี้จะไม่ได้ทำในสิ่งที่ผมเคยไว้ไป เธอไม่มีผลต่อชีวิตสุดท้ายเพื่อ get high ยาที่อยู่ในแก้วมันเริ่มจะออกฤทธิ์เธอก็หายไป
ผมคงไม่สน
สุดท้ายจะเหลืออะไรในชีวิตพวกคงไม่สนใจ มีคนมากมายที่ฉันต้องเจอและบอกกับเธอว่าไม่ต้องห่วง Baby เธอไม่ต้องห่วงฉันเธออยู่กับเขาเธอไม่ต้องห่วงฉัน Baby เธอไปได้เลยเธอไม่ต้องห่วงฉันวันไหนที่แฟนได้เผลอแล้วค่อยมาเจอกันนั่งอยู่ในเบนซ์ฉันไม่ต้องห่วงเลยฉันอยู่กับแกเธออย่ามาคิดถึงฉันเติมมาเต็มตอนนี้กำลังตึงตอนนี้กำลังดึงเอามาอีกม้วนหนึ่ง
Yeah, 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 yeah. From Thailand, Thailand City.